พบกับผม Toze Channel ครับกับไทยแลนด์แม็กที่สุดขีดที่จังหวัดปราจีนบุรีครับกับปราจีนคอนยกตอนนี้ผมอยู่ที่ตึกเจ้าพระยาอภัยภูเบศรครับก็โอ้โหสุดพิเศษหาได้เหมือนคุณค่าความงามข้ามกาลเวลา นะครับ มีแบบลักษณะที่ไม่เหมือนใครไม่ว่าจะเป็นรางน้ำเหล็กหล่อจากเมืองกลาสโกว์สกอตแลนด์ค้นพบที่นี่ที่เดียวในประเทศไทย นี่ครับ รางน้ำเหล็กหล่อโอ้โห ไม่ธรรมดาโอ้โหเมื่อกี้ผมว่าเกือบ <laughs> มาไม่ทัน นะ โดยที่นี่ครับยุคที่1ครับเพื่อเป็นที่ประทับของพระเจ้าอยู่หัว นะครับผมที่2ครับเพื่อเป็นโรงพยาบาล ยุคที่3ครับยุคปัจจุบันเป็นโบราณสถานที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์ การแพทย์แผนไทยอภัยภูเบศร นะครับผม และรวมถึงหลากหลายมุมสวยตึกเจ้าพระยาอภัยภูเบศร นะครับ ด้านนอกนี่มี โอเค นี่ครับสถาปัตยกรรม สวยๆ ตึกสวยๆนะครับด้านนี้เลยครับ เป็นมุมที่คมชัดมากๆนะกับ อภัยภูเบศร นะครับผมลายแทงโอ้อยากรู้เป็นยังไงมาแวะมาดูเอานะครับ โอ้โห แล้วก็ทางด้านนี้นะครับผม เป็นเจ้าพระยาอภัยภูเบศร นะครับ หวุดหวิดมากๆเกือบเข้าไม่ทันนะครับผมอันนี้เป็นเชื้อสายของเจ้าพระยาอภัยภูเบศร นะครับ โอ้ด้านนี้ก็เหมือนจะมีห้องประชุมอะไร สวยมาก นะครับ โอ้สวยมากๆเหมือนห้องจัดประชุม นะมุมนี้ก็เก๋ไก๋ไม่แพ้กัน นะครับคนเริ่มไม่ค่อยมีแล้วเลยสบายหน่อย นะครับผม ใช่ครับสวยมากๆนี่ครับโอ้โหอันนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งเนาะ ใช่ พิมพ์ดีดด้วย ไม่ธรรมดา ใช่ครับเพราะว่าด้านนี้ก็มี โอ้โห โฮงเงินโอสถ ร้านยาเต็มสุขโอสถโอ้โหเขาเรียกว่าเหมือนร้านสมุนไพร นะครับผมชื่อเลยของ พิพิธภัณฑ์การแพทย์แผนไทยพิพิธภัณฑ์การแพทย์ไทยอภัยภูเบศร นะครับ สวยงามมากๆนะโอ้โห ใช่อันนี้ครับอภัยภูเบศรนะครับ เขาเรียกว่ามีของตกแต่งภายในนี้เยอะมาก นะครับ ผมก็ต้องเดินวนไปวนมานะ โหด้านนี้สวยด้านนี้จะมีแบบเหมือนกับว่า ด้านบนด้วยนะครับ มาที่นี่ระวังพื้นลื่นด้วยนะครับ แล้วตัวสูงมากๆก็ต้องก้มซะหน่อยนะครับ
พี่ก็มึงอะใครบ้างนะ
ใช่ครับวันนี้เป็นโถงโอ้โหแบบ ใหญ่อลังการ โอ้โห
ตอนแรก พี่เห็นแล้ว
ใช่ครับหวุดหวิดมากๆเมื่อกี้ผมก็เข้ามาแล้วสักพักหนึ่งเจ้าหน้าที่บอกจะปิดแล้วนะครับ เกือบมาถ่ายมาทำไม่ทัน เกือบมาถ่ายทำไม่ทัน ใช่ ใช่ ด้านนี้ออกมาด้านนอก โอ้โห เป็นลานด้านหน้า โอ้โหสวยมากครับ ใช่ตรงนี้เป็นอนุสาวรีย์ของท่าน ของสวนที่สวยมาก ใช่ครับ โอ้ด้านนี้ โอ้นกบินผ่านพอดีข้างหน้าเป็นโรงพยาบาลนี่ครับ58 ปีอภัยภูเบศร โอ้โหสวยมากครับ ด้านบน ใช่ครับเหมือนมีคนกำลังออกมาอยู่ <laughs> นะครับ ใช่ ใช่ด้านนี้ก็สวย ด้านนี้ก็สวย ใช่เป็นด้านบน ใช่โอ้โห เป็นอุบัติเหตุ อื้อฮือ คือหวุดหวิดมากๆนะครับเกือบมาไม่ทัน นะ โอ้โฮสวยมากๆจริงๆนะครับ ยังไงก็ต้องแวะมาที่นี่ให้ได้นะครับผมกับ โรงพยาบาลศูนย์เจ้าพระยาอภัยภูเบศรจังหวัดปราจีนบุรีครับ ใช่ๆโอเค ช่วงนี้พักก่อนสักครู่หนึ่งครับช่วงหน้ากับพวกผมมาต่อกับอะไรแม็กเที่ยวสุดขีดปราจีนคอนยก